ปลาเทราต์เป็นปลาเศรษฐกิจที่มีคุณค่าทางอาหารสูงและรสชาติดี เจริญเติบโตได้ดีในเขตพื้นที่อบอุ่น เช่นยุโรปและอเมริกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริที่จะนำปลาเทราต์มาเลี้ยงบนพื้นที่สูงของไทย ซึ่งมีอุณหภูมิใกล้เคียงกัน และเป็นผลทำให้มีการทดลองนำปลาเทราต์จากต่างประเทศ มาทดลองเลี้ยงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก และประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากการทดลองยังพบว่าปลาเทราต์ที่เลี้ยงบนพื้นที่สูงในประเทศไทยสามารถเจริญเติบโตได้ดีกว่าในเขตยุโรป ด้วยสองมือของพ่อนี้เอง ปลาเทราต์ที่เคยเติบโตได้เพียงแถบยุโรปและอเมริกา สามารถให้ผลผลิตและเป็นรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวไทยภูเขาอีกทางหนึ่ง